เพราะอะไรหมอถึงไม่อยากให้คนไข้งีบตอนกลางวันเกิน 30 นาที ก็ถ้าใครติดตามคลิป 10 เคล็ดลับการนอนของหมอนะครับ ก็จะเห็นว่าหมอจะบอกว่างีบไม่ควรเกิน 30 นาทีต่อครั้งนะครับ ไม่ควรงีบหลังบ่ายสามนะครับ จริงๆมันมีข้อเท็จจริงของเกี่ยวกับการนอนเนี่ยใต้สิ่งนี้อยู่นะครับ คืออะไรก็เดี๋ยวจะขึ้นกราฟให้ดูนะครับ นี่เป็นกราฟระหว่างการสะสมความง่วงนะครับ ซึ่งคือสารที่ชื่อว่าอะดีโนซีน นะครับอะดีโนซีนนะ แล้วก็กับการเข้านอนนะครับ เราจะเห็นว่าพอเราตื่นมาเนี่ยเราค่อยๆสะสมความง่วงนะครับ คือสารชื่ออะดีโนซีนเนี่ยสะสมขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ จนถึงจุดหนึ่งตอนที่เราง่วงเข้านอนนะครับ ก็จะเป็นตัวเปิดสวิตช์เข้าสู่การนอนเนาะ แล้วก็ค่อยๆใช้ความง่วงนั้นลงไปนะครับ หรือใช้สารนี้ลงไป นะครับ ถ้าเราปกติเนี่ย process ถ้ามันโอเคดีนะครับ มันก็จะง่วงตรงเวลาแล้วก็หลับได้ นะครับ แต่ว่าการงีบมีปัญหายังไง การงีบทำให้ มีการใช้สารอะดีโนซีนไประหว่างวันนะครับ จะเห็นจากกราฟสีชมพูเนาะข้างบน พอเราใช้สารนี้ไประหว่างวันนะฮะทำให้ เราพอถึงเวลาที่เราควรนอนเนี่ย เราไม่ง่วงนะครับ เพราะว่าความง่วงเนี่ยถูกสะสมไม่พอ นะครับ หรือว่าแม้แต่การกินกาแฟก็ตาม การกินกาแฟเนี่ยมัน ออกฤทธิ์ต้านกับอะดีโนซีนนะครับ เราเลยไม่อยากให้กินกาแฟหลังเที่ยงเนาะ เพราะว่ากาแฟมีฤทธิ์ประมาณ 8-10 ชั่วโมง พอถึงช่วงเวลาที่เราควรเข้านอนเนี่ย กาแฟยังมีฤทธิ์อยู่ ทำให้เราไม่สามารถเปิดสวิตช์เข้าสู่การนอนได้นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรงีบเกิน 30 นาทีต่อครั้ง แล้วก็ไม่ควรงีบหลังบ่ายสามเนาะ ก็ก่อนจบคลิปฝากกด follow กันหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด เรื่องความรู้จิตเวชที่มันเข้าใจง่ายย่อยง่ายหมอนะ